เสียงประกาศสุดท้าย ดังก้องชานชาลาที่สองของสถานีหัวลำโพง มันเป็นเสียงที่ทั้งปลดปล่อย และบีบคั้นในเวลาเดียวกัน ปลดปล่อยจากวันทำงานอันแสนเหนื่อยล้า และบีบคั้นให้ต้องรีบก้าวเท้าขึ้นรถไฟขบวนสุดท้าย ที่มุ่งหน้าสู่ฉะเชิงเทราเอก หนุ่มออฟฟิศวัย 20 ปลายๆ ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เขารู้สึกขอบคุณที่อย่างน้อยก็มาทันเวลา เขาทรุดตัวลงนั่งบนเบาะหนังเก่าๆในตู้รถไฟที่ค่อนข้างว่างเปล่า มีผู้โดยสารคนอื่นๆ นั่งกระจายกันอยู่ห่างๆ ไม่กี่คน แสงไฟนีออนบนเพดานกระพริบเป็นระยะ สาดแสงซีดเซียวลงมาขับเน้นความเหนื่อยล้าบนใบหน้าของทุกคน รถไฟเคลื่อนตัวออกจากชานชาลาอย่างเชื่องช้า ทิวทัศน์ของกรุงเทพยามค่ำคืน ค่อยๆ ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง เอกเอนศีรษะพิงกับกระจกที่เย็นเฉียบ มองดูแสงไฟที่วิ่งผ่านไปอย่างไร้จุดหมาย เขากำลังจะเคลิ้มหลับ แต่แล้ว ที่สถานีมักกะสัน ประตูรถไฟเปิดออกพร้อมกับร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่ก้าวขึ้นมา เธอสวมชุดผ้าซิ่นแบบโบราณสีเข้ม ผมยาวของเธอปล่อยสยายปิดใบหน้าไปครึ่งหนึ่ง สิ่งที่ทำให้เอกรู้สึกสะดุดใจคือ ความเงียบงันในการเคลื่อนไหวของเธอ มันราบรื่นและไร้เสียงจนน่าประหลาด เธอนั่งลงบนเบาะฝั่งตรงข้าม เยื้องไปสองแถว แล้วก็นั่งนิ่งไม่ไหวติ่ง เอกพยายามไม่สนใจ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถดูข่าวสารไปเรื่อยเปื่อย แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่า บรรยากาศในตู้รถไฟ มันเปลี่ยนไป อากาศเย็นลงอย่างประหลาดจนเขารู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบที่เกาะกุมผิวหนัง ทั้งที่ไม่มีช่องลมจากเครื่องปรับอากาศเลยพรึบ แสงไฟในตู้ดับวูบลง ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิทชั่วอึดใจ ก่อนที่ไฟฉุกเฉินสีอมสลัวจะสว่างขึ้นมาแทน เอกใจหายวาบ เขากวาดตามองไปรอบๆ ผู้โดยสารสองสามคนที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ หายไปไหนกันหมด เหลือเพียงเขาและความเงียบที่น่าอึดอัด แล้วเขาก็หันไปมองที่นั่งของผู้หญิงคนนั้น เธอไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว แต่มานั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ตรงหน้าเขาพอดี เอกผงะถอยหลังจนแผ่นหลังกระแทกกับผนังรถไฟ ใบหน้าของผู้หญิงสาวที่เขาเห็นภายใต้แสงสีอมนั้นซีดขาวราวกับกระดาษ ดวงตาของเธอขลวงโบไร้แวว แต่กลับจ้องตรงมาที่เขาเหมือนจะสูบวิญญาณ ริมฝีปากแห้งผากของเธอขยับช้าๆ โดยไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา รถไฟยังคงวิ่งต่อไปด้วยความเร็วคงที่ แต่เสียงล้อเหล็กที่บดกับรางกลับฟังดูโหยหวนผิดปกติ เอกรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น เขาอยากจะตะโกนแต่เสียงก็จุกอยู่ในลำคอ ทันใดนั้น เขาก็สังเกตเห็นว่า ที่ปลายตู้รถไฟมีร่างคนปรากฏขึ้นทีละร่าง ทีละร่าง เป็นชายชราในชุดสีกากีเก่าคร่ำครา เด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนที่อุ้มตุ๊กตาเน่าๆ และอีกหลายคนที่เอกจำไม่ได้ทุกคนมีลักษณะเดียวกันคือใบหน้าซีดขาว ดวงตาขลวงโบ และทุกคนกำลังจ้องมองมาที่เขา รถไฟเริ่มชะลอความเร็วลงก่อนจะหยุดนิ่งสนิท กลางทุ่งมืดมิดที่ไม่มีแม้แต่แสงไฟจากบ้านคน ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง ก่อนที่ผู้หญิงตรงหน้าจะเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแหบพร่าราวกับลมกระซิบ เสียงที่ไม่น่าจะออกมาจากสิ่งมีชีวิตได้ ถึง แล้ว ไปด้วยกันนะ สิ้นเสียงนั้น ทุกร่างในตู้รถไฟก็ค่อยๆ หันหน้าและเริ่มก้าวเข้ามาหาเขาอย่างเชื่องช้า แต่พร้อมเพรียงกัน สัญชาตญาณดิบสั่งให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่เคยคิดจะทำ เขาตั้งสติรวบรวมแรงทั้งหมดที่มี พุ่งไปที่ประตูรถไฟ พยายามกระชากมันอย่างบ้าคลั่ง ในที่สุดสลักโบราณก็ยอมปลดล็อกออก เขาทิ้งตัวออกจากรถไฟกลิ้งคลุกฝุ่นลงไปตามทางลาดข้างรางรถไฟ เขาล้มลุกคลุกคลานวิ่งหนีเข้าไปในความมืดโดยไม่หันกลับไปมอง เขาไม่รู้ว่าวิ่งไปนานเท่าไหร่จนกระทั่งเห็นแสงไฟจากบ้านหลังหนึ่งอยู่ลิบๆ จึงมุ่งหน้าไปขอความช่วยเหลือ ชายชาราเจ้าของบ้านมองเอกด้วยสายตาแปลกใจหลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดจบลง เขาจิบชาอึกหนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ไอ้หนุ่ม รถไฟขบวนที่เอ็งว่าน่ะนะ ขบวนสุดท้ายของสายนี้นะ มันตกรางตรงโค้งกลางทุ่งนั่นแหละ เมื่อ 30 ปีก่อน เอกหน้าซีดเผือด ผู้โดยสารตายกันหมด ไม่มีใครรอดสักคน ชาวบ้านแถวนี้ยังเห็นกันอยู่บ่อยๆ เห็นรถไฟขบวนเก่าๆวิ่งในรางร้างในคืนที่เงียบสงัด เหมือนยังพยายามจะวิ่งให้ถึงป้ายสุดท้าย คืนนั้นเอกไม่ได้กลับบ้าน เขานั่งตัวสั่นอยู่บ้านชายชราจนเช้า และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาก็ไม่เคยใช้บริการรถไฟอีกเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รถไฟขบวนสุดท้าย